ขอต้อนรับเข้าสู่โลกของน้องหมาค่ะ เจ้าขนปุกปุยนี่โคตรจะโชคดีเลย ทั้งคู่จะเป็นคู่แข่งขันในการแข่งขันครั้งนี้ค่ะ เจ้ามิมี่จอมอัจฉริยะ และเจ้าโบโบผู้น่ารัก ตัวไหนน่าจะเป็นผู้คว้ารางวัลชนะเลิศไปได้ กรรมการก็เลือกไม่ถูกเลยล่ะค่ะ ทั้งเป็นการตัดสินใจที่ยากลำบากจริงๆค่ะคุณขา ทั้งนิกกี้และเอมิลี่ต่างก็มาเพราะตั้งใจคว้าชัยชนะทั้งคู่ มิมี่หรือโบโบดีนะ ใครกันจะเป็นผู้ชนะในการแข่งขันครั้งนี้ ตายแล้วตายแล้วตายแล้ว ทั้งคู่ทะเลาะกันยกใหญ่เพื่อแย่งถ้วยรางวัลกันซะแล้วโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยพวกเธอทำอะไรกันคะเนี่ยหยุดหยุดหยุดอ้าวอ้าวหายไปไหนกันหมดแล้วล่ะอ๋ออยู่นี่นี่เองอ๋อแต่ฉันว่ามันมีอะไรแปลกๆนะแหมแมวคาดไม่ถึงเลยจริงๆนิกกี้ผู้น่ารักกับน้องมิมี่และเอมิลี่ขาโหดกับน้องโบโบ เรามาคอยชมกันว่าใครกันแน่จะเป็นผู้ชนะ อากาศดีๆแบบนี้ไปเดินเล่นกันดีกว่าเนาะมาจ้ามาจ้ามิมี่มาเร็วมาเร็วมานั่งข้างๆแม่จ้ามาเร็วๆหนูอ่ะเป็นหมาที่ว่องไวและฉลาดสุดๆเลยนะรู้ตัวปะอ๋อหนูร้อนละจ้าเรามาหาอะไรเย็นๆกินกันหน่อยดีกว่าเนาะฉันมีไอติมด้วยนะสำหรับเจ้าเพื่อนรักของฉันเสมอมัมมัมมัมจ้ากินให้อร่อยเลยนะอืมอร่อยจังไม่มีอะไรจะมาทำลายวันที่แสนสุขของเราได้หรอกเนาะนอกจากเจ้าโจรขโมยไอติมหนีเร็วพวกเราพวกมันมากันแล้วมิมี่ชอบไอติมเหรอจ้าลูกจ๋าอ่ะอ่ะอ่ะนี่มันไม่ใช่มิมี่นี่นะคนเป็นแม่เจ้าหมาน้อยต้องคอยดูแลอย่างดีนะจ๊ะทุกคนลูกมิมี่ของฉันหายไปไหนกันแล้วเนี่ยนี่มันคืออาชญากรรมสุดโหดที่สุดเลยมีแต่ยายเอมิลี่คนเดียวเท่านั้นที่ทำเรื่องแบบนี้ได้ส่งไอติมมาให้ฉันสิแล้วฉันจะคืนเจ้าตัวนี้ให้ตกลงไหมล่ะฮะพวกคุณจะต้องคอยระวังแม่สาวสุดถึกบึกบึนคนนี้เอาไว้ดีๆนะหล่อนจะต้องเล่นงานคุณจนตายแน่ๆเลย อย่าลืมพาน้องหมาของคุณไปออกเดทกับแฟนด้วยนะจ๊ะเจ้าของน้องหมาทุกคนรู้กฎนี้ดีหนูชอบที่นี่ไหมจ๊ะมิมีมิมีของแม่ดูมีความสุขจังเลยอุ้ยชายในฝันของฉันมาถึงแล้วเอ่อนิกกี้ครับคุณทานนี่ดูสิครับอืมน่ารักจังเลยค่ะขอบคุณนะคะทำไมคุณถึงช่างหยาบคายแบบนี้ล่ะคะไหนล่ะคะของมิมี่ของฉันมิมี่ก็ต้องการคนมาเอาใจใส่เหมือนกันนะคะมิมี่จ๋ามิมี่เริ่มหายโกรธคุณแล้วค่ะเธอยอมรับคุณแล้วค่ะเห็นไหมคะง่ายๆสบายๆแค่นี้เองค่ะไม่งั้นเดทของเราอาจจะต้องถูกทำลายแน่ๆเลย ถ้าเจ้าตัวน้อยไม่ยอมรับล่ะก็คงแย่แน่ๆสาวสุดถึกบึกบึนก็ออกเดทเหมือนกันเด้อแต่ไม่มีของกำนันที่ถูกใจเลยสักอันเดียวมันน่ารักเกินไปส่วนเจ้าโบโบก็นั่งอยู่ตรงนี้เหมือนเคยคอยดูแลเป็นองครักษ์พิทักษ์ให้กับเอมิลี่อืม ฉันว่าไอ้ตาคนนี้ชักจะไม่ค่อยชอบมาพากลแล้วสินะไอ้ที่แน่ๆไอ้หมอนี่เป็นมือที่สามของพวกฉันโอ๊ยโอ๊ยร้อนจังฮ่าฮ่าได้โอกาสละโดนนี่สมัยเป็นไงพ่อหนม เฮ้ยมันทำอะไรมันทำกาแฟหกใส่ฉันหมาของคุณมันเลวมากแถมยังโง่มากๆอีกด้วยว่าไงนะจะรีบไปไหนก็ไปเลยโถโถเด็ดพังซะละแต่ก็ไม่เป็นไรหรอกนะจ๊ะโบโบแม่ไม่มีวันเลือกคนอื่นที่ไม่ใช่หนูเด็ดขาด อาหารเที่ยงพร้อมแล้วค่ะทุกๆคนเข้าประจำโต๊ะได้ค่ะผู้เข้าแข่งขันเตรียมอาหารที่แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงมิมี่นั้นกินอาหารเพื่อสุขภาพเจ้าน้องหมาขนกุ๊กปุ๋ยทั้งหลายเอ๋ยเจ้าควรกินแต่อาหารเพื่อสุขภาพนะจ๊ะวิตามินนั้นจะช่วยทำให้ขนของแกยาวขึ้นและสวยงามยังไงล่ะจ๊ะส่วนเจ้าโบโบตัวน้อยก็อร่อยอร่อยกับเบอร์เกอร์อะไรที่เจ้านายชอบเจ้าตัวน้อยก็ชอบไปด้วยกินให้อร่อยนะจ๊ะโบโบกินได้ทุกๆอย่างที่นายอยากจะกินเลยเอาน้ำอัดลมอีกไหมรสชาติแปลกๆแฮะโอ้ยอย่าไปสนใจพวกนั้นเลยมิมี่อีกินเข้าไปได้ยังไงกันเนี่ยอาหารพวกนั้นน่ะพิซซ่ากับเบอร์เกอร์นี่ละอร่อยสุดยอดแล้วแต่พวกอาหารจานด่วนเนี่ยมันก็จะมีผลตามมาทีหลังเสมอว้ายตายแล้วตายจริงไอ้เจ้าหมานั่นโลหรอกเหรอเลือกออกมาได้เยี่ยมมากโบโบ เจ้าทูนหัวตัวน้อยๆก็ต้องมีเพลงกล่อมนอนของตัวเองนะ ง่วงหรือยังหึโบโบจะกล่อมนอนแล้วนะ จะมีสัตว์สักกี่ตัวเชียวที่จะชอบเพลงกล่อมนอนเสียงดังขนาดนี้แต่ว่าเจ้าโบโบนั้นดันชอบโบโบชินกับเพลงพวกนี้ซะแล้วล่ะเอมิลี่ยอมร้องเพลงกล่อมเจ้าเพื่อนรักขนปุ๊กปุ๋ยตลอดทั้งคืนเลยล่ะแต่เพื่อนบ้านจะรับคอนเสิร์ตแบบนี้ไม่ไหวนะสิ อ๋อในที่สุดเจ้าโบโบก็หลับแล้วฉันก็ได้แต่หวังว่าแกจะฝันถึงกระดูกแสนอร่อยนะ แล้วเจ้าน้องหมาผู้แสนจะอ่อนหวานล่ะจะมีพิธีกล่อมนอนที่แตกต่างกันขนาดไหนกันนะเจ้าตุ๊กตาสีชมพูนอนตรงนี้นะเอาละได้เวลานอนกันแล้วจ้าว้ายฉันลืมไปเสียสนิทเลยฉันยังไม่ได้พามิมี่เข้านอนเลยอะลูกจ้าลูกจ๋ามานี่สิจ้าเร็วๆผ้าห่มนุ่มๆสีชมพูของหนูบรรดาน้องหมาที่สุดยอดทั้งหลายก็ต้องมีวิธีการนอนที่สุดยอดเหมือนกันเด้ออยากจะฟังเพลงกล่อมนอนแม่จ้ามิมี่จ๋าแล้วก็นี่ด้วยจุกนมปลอมอันโปรดอืมน่ารักจังเลยแกเนี่ยหมาก็ต้องไปร้านทำผมเหมือนกันนะจ๊ะยินดีต้อนรับค่ะ ช่างตัดขนสุนัขที่ดีที่สุดในเมืองก็พร้อมให้บริการแล้วค่ะอืมน้องหมาน่ารักจังเลยนะคะเอามือออกไปเลยนะคะพวกฉันไม่ชอบให้ใครมาลูบหัวค่ะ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 ได้ค่ะเข้าใจแล้วค่ะได้ทุกๆอย่างค่ะเรามาเริ่มเสริมสวยให้เธอกันดีกว่าเนาะเราจะต้องแปลงขนยาวๆของเธอก่อนทั้งเป็นน้องหมาที่ว่านอนสอนง่ายจริงๆเนาะจะตัดขนแบบแฟนซีดีไหมเนาะหรือใส่ที่คาดผมดีล่ะหรือติดกิ๊บผมดีอีแหละไม่ไหวเด็กแบดๆอย่างพวกเราน่ะมีสไตล์เป็นของตัวเองจ้ะจับตัดผมซะดีไหมเนี่ยฮะเออไม่ไหวโบโบไม่ใช่แม่สาวทรงเสน่ห์แบบนั้นส่วนเจ้ามิมี่ก็ยุกยิกยุกยิกตลอดการแปลงโฉมอดทนหน่อยสิจ้ามิมี่อยากจะสวยก็ต้องเจ็บไปธรรมดาแหละนะใช่ปะล่ะสาวสุดห้าวคิดอะไรดีๆออกละสีแดงไงหรือจะทำทรงโมฮอคดีอืมดูน่าเกรงขามจริงๆคราวนี้ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนก็มองเห็นเจ้าโบโบแน่นอนมันก็เหมือนกับเจ้าของมันนั่นแหละเนาะ <laughs> เอ๊ะแต่ว่าไปขนาดนิกกี้ยังชอบทรงนี้เลยแต่คุณจะไปคาดหวังอะไรกับยายเจ้าของหมาตัวร้ายได้ล่ะเจ้าพวกนี้สามารถทำให้โลกตกตะลึงได้เพราะความสวยของพวกมันเลยนะ มิมี่น่ะชอบเล่นน้ำที่สุดมันใช้ผลิตภัณฑ์ชั้นนำของสปาหรูหราในการอาบน้ำเลยนะหนูน้อยชอบไหมจ้ามิมี่จ๋าเรามาสระขนปุกปุ๋ยแสนนุ่มนิ่มของเธอกันดีกว่าเนาะราชารูปงามจะต้องมีเนื้อตัวที่แสนหอมนุ่มใช่ปะล่ะนี่คือสาเหตุว่าทำไมจะต้องโฟมอาบน้ำกลิ่นหอมเยอะๆทาดาเสร็จแล้วจ้ามานี่สิจ้าลูกรักของแม่เดี๋ยวแม่จะทำให้หนูหายหนาวเองนะนี่จ้าผ้าเช็ดตัวผืนโปรดอืมเหล่าๆจริงๆเลยลูกชายของแม่ เจ้าหมาสุดห้าวกำลังรบกับความรกมันเป็นการต่อสู้ที่เธอพ่ายแพ้ทุกครั้งไปกระโปรงตัวโปรดของฉันหายไปไหนกันล่ะเนี่ยฉันว่าเจ้าโบโบมันหาเจอแล้วล่ะอู้เก่งมากเก่งมากเด็กดีของแม่แต่ทว่าเจ้าโบโบมันนิสัยแย่สุดๆอยู่อย่างหนึ่งมันชอบกัดข้าวของว้ายตายจริงโบโบกัดของอีกแล้วนะโถโถแล้วฉันจะใส่กระโปรงตัวเก่งตัวนี้ได้ยังไงกันล่ะเนี่ยโอ้อันที่จริงเสื้อผ้ามิลูลูนี้มันก็ทันสมัยดีนะอู้เยี่ยมมากเลยจ้าโบโบของแม่ฉันว่ามันดูดีมากๆเลยล่ะแกนี่คือนักออกแบบเสื้อผ้าคนโปรดของฉันเลยนะเนี่ยโบโบ ฉันไปงานปาร์ตี้ก่อนนะอยู่บ้านห้ามซนนะโอเคไหม นิกกี้และมิมี่ชอบทำกิจกรรมกลางแจ้งที่สุด โอ้นี่อะไรนะ
Oh my god.
โถโถโถนะสงสารจังมิมี่แกจะต้องร้อนมากแน่ๆเลยใช่ปะทำไงดีนะแม่ก็ไม่มีผ้าอะไรซะด้วยสิอันนี้อันนี้ใส่หมวกเอาไว้นะมิมี่ โอ้ว้าวแต่มันใหญ่เกินไปนะเนี่ย โอ้โอ้โอ้จำได้แล้วจำได้แล้วหนูก็มีหมวกของหนูเองนี่นาใส่เลยเนาะรัดให้แน่นๆหน่อย แค่เนี้ยมิมี่ก็ไม่กลัวแสงแดดแล้วจ้าแม่รักหนูที่สุดเลยนะมิมี่ ถึงเวลาคู่โหดเชียร์ฟุตบอลกันแล้วเร็วเข้าทำคะแนนหน่อยว้าไม่เข้าปอปอดูพวกนักบอลสิพวกเขาเป็นทีมโปรดของฉันเลยนะแต่พวกเขาจะแพ้เพราะมีคนเชียร์แค่คนเดียวเองปอปอไม่มีเวลาที่จะมาอธิบายแล้วนะพวกเราจะต้องทำอะไรสักอย่างแล้วล่ะแกจะต้องมาเป็นมาสคอตให้กับทีมนี้โอเคไหม คราวนี้ล่ะทีมโปรดของฉันไม่มีทางแพ้แน่นอนนี่เอาเลยเอาเลยสู้ๆเราชนะปะโถ เจ้าของน้องหมาแสนน่ารักมีเรื่องจะต้องจัดการซะแล้วสิเธอกำลังรวบรวมสิ่งที่อยากจะได้มาเรามาดูกันเลยดีกว่าก่อนอื่นฉันจะต้องตัดความฝันของฉันออกจากหน้าหนังสือพวกนี้ก่อนขณะที่เจ้าของกำลังวุ่นวายอยู่นั้นเจ้าน้องหมาก็หาเรื่องสนุกๆของมันไปตามภาษาของหมา มิมี่หยุดนะอย่าทำแบบนั้นลูกโอ้ทำไมถึงได้น่ารักแบบนี้กันล่ะนี่เป็นรูปหัวใจที่ฉันกำลังอยากจะได้อยู่พอดีเลย แค่ออกมาเดินเล่นกับน้องหมาเฉยๆก็ทำให้เกิดหายนะได้นะเนี่ยค่ะสวัสดีค่ะฉันพูดอยู่ค่ะขณะที่ยายเจ้าของตัวร้ายกำลังยุ่งวุ่นวายอยู่กับการโทรศัพท์เธอไม่ทันเห็นว่าโบโบกำลังตกอยู่ในอันตรายรับเจ้าสัตว์ตัวน้อยนี่ไปเรียกค่าไถ่ดีกว่าโอ้โบโบของฉันหายไปไหนกันแล้วเนี่ยฉันจะต้องหาเจ้าเพื่อนตัวน้อยของฉันให้เจอเดี๋ยวนี้อ๋อ อย่างนี้นี่เอง ฮ่อคลื่นแห่งความอำมหิตได้ก่อตัวขึ้นแล้วฉันจะสั่งสอนให้มันรู้ไปเลยว่ากำลังเล่นอยู่กับใครไอ้เจ้าโจรเรียกค่าไถ่คงยังไปได้ไม่ถึงไหนแน่ๆมันจะต้องได้รับบทเรียนอย่างสาสมส่วนนี้ฉันก็ถือว่าเป็นค่าเสียหายจากเจ้าคนเสื่อมศีลธรรมจำเอาไว้นะอย่าคิดจะจับลูกหมาไร้เดียงสาของฉันไปเรียกค่าไถ่อีกเชียว คุณชอบวิดีโอของเราไหมคอมเมนต์ที่ด้านล่างแล้วบอกเราหน่อยนะว่าน้องหมาตัวไหนควรจะเป็นผู้ชนะเหรอระหว่างโบโบสุดเท่กับมิมี่ผู้แสนจะน่ารักแล้วก็อย่าลืมกดไลค์วิดีโอนี้กดติดตามช่องของเรากดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยล่ะคุณจะได้ไม่พลาดวิดีโอสนุกสนานตอนใหม่ๆจากช่องตุ้มตุ้มสลักยังไงล่ะ